สวัสดีครับ What is this นี้คืออะไรในวันนี้ก็จะขอเปลี่ยนแนวมานำเสนอวัตถุอาถรรพ์ในตำนานกันบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยไปเที่ยวที่เมืองฮาโกเนะที่อยู่แถวๆภูเขาไฟฟูจิประเทศญี่ปุ่น ก็จะได้พบกับสินค้าโอท็อปที่เป็นงานฝีมือขึ้นชื่อของพวกเขา ซึ่งนั่นก็คือกล่องไม้ปริศนาที่บางคนเรียกมันว่า Karakuri Bako กล่องกลไกชักดึง หรือ Yosegi Bako กล่องประดับลวดลายขัดเงา หรือ Himitsu Bako กล่องความลับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คืออันเดียวกันนะครับ พวกมันเป็นกล่องไม้ที่มีลวดลายประดับ และขัดมันเอาไว้อย่างสวยงาม มีกลไกเอาไว้ล็อกกล่อง โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจ เพื่อเอาไว้เก็บของมีค่า ซึ่งถ้าจะเปิดมันออกมาได้ ก็ต้องดึงสลักตรงนั้น ดันชิ้นส่วนตรงนี้ตามที่ผู้ประดิษฐ์ได้ออกแบบเอาไว้ และมันก็ยังมีหลายรูปทรงหลายขนาด แล้วแต่ของที่จะเก็บเอาไว้ในนั้นนะครับ แต่กล่องไม้ปริศนาที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ มันมาจากจังหวัดชิมาเนะ ว่ากันว่ามันมีรูปทรงเป็นลูกบาศก์แต่ละด้านยาวประมาณ 20 เซนติเมตร และถูกอัดแน่นไปด้วยพลังแห่งคำสาปแช่ง ที่จะนำความตายมาสู่ผู้ที่อยู่ใกล้มัน จนต้องมีกรรมวิธีในการนำมันไปเก็บซ่อนเอาไว้อย่างมิดชิด ก่อนที่จะส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น และถ้าเพื่อนๆ พอจะเคยได้ยินเรื่องราวของมันมาบ้าง ก็ช่วยคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับ ผมจะขอบคุณมากๆเลย ที่สำคัญอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามันชื่อว่าอะไร มาถึงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากฟังเฉลย หรืออยากจะลองไปเดาดูเองก่อน ก็ขอให้หยุดคลิปไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะปิดคลิปไปก่อนก็ได้ เอาไว้คิดออกแล้ว ค่อยกลับมาดูกันต่อ เอาละทีนี้ผมจะเฉลยแล้วนะครับ ชื่อของมันก็คือ Kotori Bako ที่แปลตรงตัวว่ากล่องจับเด็กนั่นเอง ตามตำนานเล่าว่าในช่วงต้นยุคเมจิประมาณปีคริสตศักราช 1870 ได้มีชายนิรนามคนหนึ่งเดินทางมาขอที่หลบภัยณหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดชิมาเนะ เขาหนีสงครามกับคนของขุนนางตระกูลหนึ่งมาจากเกาะโอกิจิมะจังหวัดคางาวะซึ่งตอนแรกนั้นชาวหมู่บ้านที่ชิมาเนะก็ไม่กล้าช่วยเหลือเขาเพราะพวกเขาเองก็ลำบากแร้นแค้นไม่แพ้กันแถมยังเกรงกลัวอิทธิพลของหัวหน้าหมู่บ้านอีกด้วยแต่พอชายนิรนามคนนั้นได้รู้ว่าชาวบ้านที่นั่นก็ถูกกดขี่ข่มเหงโดยหัวหน้าหมู่บ้านที่ได้รับการแต่งตั้งจากขุนนางตระกูลเดียวกันซึ่งผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อตระกูลนี้นะครับ เขาจึงเสนอว่าจะสอนวิธีการทำไสยศาสตร์มนต์ดำที่เรียกว่า Kotori Bako ให้เพื่อชาวบ้านจะได้นำไปต่อสู้แก้แค้นกับตระกูลขุนนางนั้น และกับการให้ที่พักพิงแก่เขาชาวบ้านจึงยอมตอบตกลงหลังจากนั้นเด็กน้อยและสมาชิกหญิงทุกคนในครอบครัวของหัวหน้าหมู่บ้านก็ค่อยๆทยอยกันตายลงอย่างทุกข์ทรมาน ซึ่งเจ้า Kotori Bako นี้ก็คือกล่องไม้ปริศนารูปทรงสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ที่ยาวด้านละประมาณ 20 เซนติเมตร มีกลไกไม่ให้เปิดออกได้ง่ายๆ ภายนอกมีการประดับด้วยลวดลายที่แตกต่างกันไปถึง 8 แบบ เพื่อบ่งบอกว่ามันมีคำสาปรุนแรงระดับไหน และขั้นตอนบางส่วนของพิธีกรรมในการสร้างมนต์ดำนั้นก็เริ่มจากการสังหารน้องปศุสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นช้างม้าวัวควายลาแพะแกะหมูอะไรก็ได้ แต่จะต้องเป็นตัวเมียเท่านั้นนะครับ แล้วเติมเลือดของมันลงไปจนเต็มกล่อง เก็บเอาไว้ในที่เงียบสงบประมาณ1อาทิตย์ จนเลือดสัตว์เหล่านั้นแห้งลง เคลือบด้านในของกล่องไม้อย่างสมบูรณ์ จากนั้นก็จะใส่ชิ้นส่วนหรือร่างกายของเด็กทารกในครรภ์มารดาลงไปในกล่องนั้น แน่นอนครับว่าต้องมีการสละชีวิตของเด็กในท้องแม่ โดย1ชีวิตก็จะนับเป็น1การสังเวย และ1กล่องก็จะใส่ได้ตั้งแต่ 1-8 การสังเวย ซึ่งระดับความรุนแรงและความยาวนานของคำสาปก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนการสังเวยด้วย โดยกล่องที่มีจำนวนการสังเวยไม่เท่ากัน ก็จะมีชื่อเรียกและลวดลายบนกล่องแตกต่างกันไป แม่ ชาวญี่ปุ่นที่เราเห็นกันว่าน่ารักอนุเนะนี่ก็มีมุม dark ๆที่ชวนขนพองสยองเกล้าได้ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะครับ ซึ่งในแต่ละช่วงขณะเวลาก็จะมีเจ้ากล่องอาถรรพ์ที่ยังสามารถออกฤทธิ์ออกเดชได้เพียงไม่เกิน 16 ใบเท่านั้น และกล่องที่มีพลังอำนาจมากที่สุดก็คือกล่อง8สังเวย ซึ่งเคยถูกสร้างขึ้นมาเพียงครั้งเดียวโดยชายนิรนามคนนั้นนั่นเอง Kotori Bako นี้จะมีผลต่อเด็กน้อยและสตรีมีครรภ์เริ่มจากการทำให้เหยื่อเหล่านั้นรู้สึกเศร้าหมองทุกข์ระทม ปวดร้อนเหมือนอวัยวะภายในถูกฉีกขาด อาเจียนออกมาเป็นเลือด จนเมื่อร่างกายและจิตใจของเหยื่อทนไม่ไหว พวกเขาก็จะเสียชีวิตลง และสำหรับวิธีใช้นั้นก็เพียงนำเจ้ากล่องอาถรรพ์นี้ไปวางไว้ในบริเวณที่เหยื่ออาศัยอยู่ คำสาปก็จะเริ่มทำงาน และยิ่งถ้าเหยื่อไปจับต้องมันหรือเปิดมันออก คำสาปก็จะยิ่งรุนแรงรวดเร็วขึ้นเป็นหลายเท่าทวีคูณ ชาวบ้านที่จังหวัดชิมาเนะนั้นได้ใช้เวลาต่อสู้กับเหล่าขุนนางผู้กดขี่ยาวนานอยู่ถึง 13 ปี จนสุดท้ายก็สามารถเอาชนะและเป็นอิสระได้ แต่หลังจากนั้นพลังอำนาจของกล่องก็เริ่มย้อนกลับมาทำร้ายชาวหมู่บ้านเอง จนพวกเขารู้สึกว่ามันอันตรายเกินไปที่จะปล่อยเอาไว้อย่างนั้น เพราะแม้กระทั่งนักบวชในศาลเจ้าก็ยังไม่มีพลังมากพอที่จะทำลายมันลงได้ พวกเขาจึงได้ร่วมกันคิดวิธีกักเก็บและปัดเป่าอาถรรพ์ขึ้นมา นั่นก็คือ นักบวชจะมอบหมายให้หัวหน้าครอบครัวของ 3-4 ครอบครัว ช่วยกันเก็บรักษากล่อง1ใบ เอาไว้ในที่มืดและชื้น ห่างไกลจากเด็กและคนท้อง และห้ามเอ่ยถึงมันเด็ดขาด ไม่ว่าจะกับใครก็ตาม โดยเริ่มจากครอบครัวที่1 จนหัวหน้าครอบครัวใกล้จะตายจากไป เขาจึงสามารถเล่าเรื่องนี้ให้กับว่าที่หัวหน้าครอบครัวรุ่นต่อไปของเขาเท่านั้น เพื่อที่จะได้นำไปมอบให้กับหัวหน้าครอบครัวที่2ดูแลต่อ และเมื่อหัวหน้าครอบครัวที่2ใกล้จะตายจากไป เขาจึงสามารถเล่าเรื่องนี้ให้กับว่าที่หัวหน้าครอบครัวรุ่นต่อไปของเขาฟัง เพื่อที่จะได้นำมันไปมอบให้กับหัวหน้าครอบครัวที่3ดูแลต่อ ในขณะเดียวกัน หัวหน้าครอบครัวที่ไม่ได้ถือครองกล่อง ก็ต้องคอยจับตาเฝ้าดูครอบครัวที่กำลังดูแลกล่องนั้นอยู่ด้วย เวียนกันไปอย่างนี้จนกว่านักบวชประจำศาลเจ้า จะสัมผัสได้ว่ากล่องใบไหนได้เริ่มเสื่อมอำนาจลงแล้ว ก็จะติดต่อให้หัวหน้าครอบครัวที่ถือครองกล่องใบนั้นอยู่นำมาให้ศาลเจ้า เพื่อทำพิธีปัดรังควานทำลายอาถรรพ์มนต์ดำในกล่องนั้นเสีย ให้มันหายไปและเก็บมันเอาไว้ที่ศาลเจ้านั่นเอง ปัจจุบันยังไม่มีใครออกมากล่าวอ้างว่าได้เคยพบเห็นกล่องเหล่านี้จริงๆ หรือบอกได้ว่าพวกมันถูกเก็บรักษาเอาไว้ที่ใดบ้าง แต่ก็ลือกันว่ามีกล่องที่ยังคงไม่เสื่อมมนต์ดำหรือคำสาปเหลืออยู่อีก2ใบ และยังคงมีการสืบทอดวิชาการสร้าง Kotori Bako อยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งณทิวเขาในจังหวัดชิมาเนะนั่นเองโอ้ยเรื่องราวของกล่องอาถรรพ์และตำนานไสยศาสตร์อิงประวัติศาสตร์จากแดนอาทิตย์อุทัยค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน และก่อนจากกันในวันนี้ ผมก็อยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆในการเสาะหาตำนานและเรื่องราวต่างๆ มาทำคลิปเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลิน และรู้จักพวกมันกันมากขึ้นอย่างนี้ต่อไป โดยการช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ